สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่น้อยก็จะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศธรรมชาติสีเขียวนะคะ ข้างบริษัทของเรานี่เองนะคะ
เราก็จะเดินตรงนี้
ตอนนี้พี่อ้อยก็
โอ้นี่บ่กล้องอยู่นี่บ่
ได้ถ่ายรูปตัวเองนะคะ เพื่อเป็นการเปิดคลิป
นี่กล้องอยู่นี่เป็นบ่นี่อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
เพื่อแสดงตัวตนกับ ช่อง
โอ้คือสิแม่น
YouTube น้อยๆของพี่อ้อยนี้นะคะ ว่านี่คือตัวจริงเสียงจริงนะคะ
เราก็จะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศ
เราก็จะชมบรรยากาศกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้เปิดคลิปแล้วก็จะมาชมบรรยากาศสีเขียวธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือเป็นสระน้ำ หน้าบริษัทนะคะ ก็จะมีน้ำ เต็มตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องบำบัดน้ำเสียด้วยนี่คือต้นดอกคูณนะคะ ก็จะเป็นดอก ยังไม่เยอะนะคะ เป็นบางพวงเท่านั้นเอง แต่มดแดงก็เยอะนะคะ มายืนตรงนี้ระวังมดแดงมันจะกัดก้นเอาพี่อ้อยโดนมันกัดก้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบริษัทตึกทรงกลมสีเขียวเหนียวซับของบริษัทที่พี่อ้อยปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ ก็จะให้ชมสวนป่าเล็กๆนะคะด้านหน้าบริษัททางที่จะเดินออกนอกบริษัทก็จะเป็นสวนป่าเล็กๆนะคะ มีต้นไม้ที่ปลูกมานานถึง 20 กว่าปีก็มีนะคะ ต้นใหญ่ๆ ต้นเล็กๆก็จะปลูกเสริมขึ้นมาอาจจะ 10 กว่าปีประมาณนั้นก็มีนะคะ 10 กว่าปี 20 กว่าปี เพราะบริษัทนี้ก่อตั้งมาได้ 20 กว่าปีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกหญ้าสีเหลืองที่ขึ้นแซมกับป่าหญ้าสีเขียวนะคะ ก็รู้สึกว่า สวยละมุนนะคะ ก็คือในบรรยากาศในช่วงเช้าที่ประมาณ 7 โมงกว่าๆแดดก็จะออกแล้วเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยเลิกงาน 7 โมงกว่าๆของวันเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยไปไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายภาพ บรรยากาศเพื่อส่งงานAI เขาสักหน่อยเนาะ ส่งงาน YouTube ส่งงานพี่ยูซะหน่อย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เลย หาคลิปอะไรก็ได้ที่มันเป็นคลิปนี่แหละเนาะ ก็เพื่อจะส่งงานพี่ยูเขาเพื่อจะได้มีงาน นำเสนอเขาหน่อยเผื่อเพื่อนๆชอบหรือว่า ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ ในการทำคลิปครั้งต่อไป ปรับปรุงแก้ไขยังไงก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะว่าพี่อ้อยถ่ายคลิปโอเคไหมหรือว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็พาชมบรรยากาศประมาณนี้อาจจะเป็นบรรยากาศเดิมๆนะคะ แต่ว่าก็ทำให้เราผ่อนคลายได้หลังจากที่เราเลิกงาน ในช่วงเช้านะคะทำงานกลางคืนอิดโรยกับ การทำงานมาทั้งคืนแล้วพอมาเจอบรรยากาศวันนี้ก็ได้ยินเสียงนกเสียงการ้องได้ยิน เครื่องบำบัดน้ำเสีย บำบัดน้ำอยู่ แล้วก็ทำให้มีพลังบวกคิดอ่านได้หลายอย่างหลายทางเนาะเพราะว่ามีความคิดที่จะทำอันนู้นนี่อย่างนั้นก็มานั่งกับบรรยากาศสีเขียวชมวิวประมาณนี้ก็ทำให้เรามีความคิดที่ไม่เครียดไม่ตึงเครียดเท่าไหร่นะคะ ก็จะให้ชมบรรยากาศประมาณนี้นะคะ โดยคลิปสั้นๆ 3 นาทีเศษๆนะคะ ก็ใช้เวลาในการรับชมก็คงไม่นานนะคะ เพื่อนๆเพราะพี่อ้อยทำคลิปไม่ยาว ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจบคลิปนะคะ พี่อ้อยก็จะปิดคลิปลงด้วยต้นสาระที่เราคุยกันก็มีสาระประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็พี่อ้อยจะขอปิดลงเพียงเท่านี้เพื่อขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มารับชมให้กำลังใจขอบคุณค่ะ